ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเราควรวางแผนอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธาหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนจากและนักเศรษฐศาสตร์สายงานวิจัยนะคะลูกค้ารายย่อยจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณกรรณ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกรรณ์ครับ
สวัสดีครับ คุณแชร์คุณแพรและนักลงทุนท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับผมช่วงนี้ตลาดผันผวนทีเดียวนะครับ SET Index กลับมายืน หนึ่งพันสามร้อย จุดได้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ rebound กลับมาด้วยเช้านี้เราแนะนำยังไงดีครับ
ก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของสองเรื่องก็คืองบไตรมาสสามแล้วก็เรื่องของคำสั่งตัดสินศาลตัดสินของโดนัลด์ทรัมป์นะครับเรื่องของภาษีศุลกากรว่าจะต้องมีการมีความผิดหรือเปล่าและต้องมีการ
ครับ ครับครับ
roll back หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่สองเนี่ยทำให้ตลาดโลกผันผวนทำให้เซ็ตเราเนี่ยโดนลากไปตามตลาดเอเชียแต่อันแรกอะครับงบแบงก์งบเดลต้าและงบสื่อสารแอดวานและทรูออกมาค่อนข้างดีทำให้สามารถยืน พันสามร้อย ได้อีกครั้งนะผมเชื่อว่าตรงสู้กันตรงนี้แหละ พันสามร้อย ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีความชัดเจนของทั้งงบแล้วก็เรื่องของภาษีทรัมป์ครับ
ค่ะในกรณีของภาษีทรัมป์ค่ะออกมาในแง่ไหนหรือว่า solution เป็นยังไงบ้างคะและจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นไทยอะค่ะ
คือตอนนี้มันมีคำพิพากษาความเห็นใช้คำว่าความเห็นแล้วกันว่าทรัมป์อาจจะผิดนะที่ทำแบบนี้แล้วต้องมีการตีคืนเรื่องของภาษีที่ขึ้นไปแล้วซึ่งทางสกอตต์เบสเซนต์ตัวฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าถ้าถึงแม้ว่าจะมีความผิดก็ยังมีเรื่องของกฎหมายมาตราต่างๆในการต่อสู้ว่าถ้าผิดมันก็ยังมีตรงนี้ตรงนี้คือพูดง่ายๆฮะมันต้องใช้เวลาแต่ตลาดเนี่ยเหมือนกับว่า rebound ขึ้นมาเพราะคิดว่าภาษีที่ขึ้นกันทั้งโลกเนี่ยมันอาจจะโมเป็นโมฆะหรือเปล่าตลาดเลยดีใจไว้ก่อนโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ภาพเลยเป็นบวกอ่อนๆสำหรับภาพต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ครับผมบวกแบบนี้เนี่ยมันคุ้มจะเสี่ยงไหมครับหรือว่าจริงๆเราควรจะรอเพราะว่าเรื่องมันก็แอบใหญ่เหมือนกัน
ผมคิดว่าเป็นการกระจายแล้วก็อย่าไปไล่ตามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆสินทรัพย์มันแพงหมด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Bitcoin ทองคำใช่ไหมฮะเราเห็นตอนที่เขาปรับตัวลงมาพร้อมกันจากดอลลาร์ที่แข็งค่าทุกอย่างลงหมด Bitcoin หลุดแสนทองคำสู้ที่ สี่พันอันนี้พูดเป็นในรูปของดอลลาร์ถูกไหมฮะ
ครับ อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ หกพัน กว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมเราจะไม่ไล่ตามเราจะไม่ไล่ตามหุ้นที่เด้งขึ้นมาเราจะมองเป็นจังหวะในการซื้อทองคำเพิ่มมากกว่าเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เขาเรียก risk off ขายทุกอย่างแล้วเข้าดอลลาร์นะครับ
ค่ะถ้าเรามองกลับเข้ามานะคะการลงทุนนะคะในแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยเองเราเก็งกันเกี่ยวเรื่องของผลผลประกอบการนะคะช่วงนี้ก็มีทั้งออกมาดีออกมาแย่กว่าที่คาดการเอาไว้ต่อจากนี้แนะนำการลงทุนในการเลือกหุ้นยังไงบ้างคะ
คือต่อจากนี้ keyword ของงบไตรมาสสามก็คืองบดีเนี่ยโอเคมันทำให้เรายืน พันสามร้อย ได้แต่จากนี้ครับหุ้นที่ได้ไปต่อก็คือหุ้นที่สองพันยี่สิบหกจะดีต่อ
ครับ
ไม่ใช่ว่าดีแค่ไตรมาสสามแล้วก็ soft ไปหรือฟุบไปนะครับซึ่งผมคิดว่ากลุ่มที่น่ากังวลเอาเอาน่ากังวลก่อนโรงพยาบาลเราเห็น บี เอช รายงานงบเมื่อเช้าก็ตามคาดแต่หุ้นไม่ได้ปรับตัวขึ้นรวมถึง บี ดี เอ็ม เอส ผมเชื่อว่าไตรมาสสามเนี่ยมันควรเป็นพีคของโรงพยาบาลเนาะหน้าฝนคนป่วยแต่งบเฉยๆแล้วไตรมาสสี่ไม่มีเรื่องเล่นอย่างเงี้ยเราจะไม่เอา ที่ต้องระวังอันที่สองครับค้าปลีกค้าปลีกเนี่ยไตรมาสสามงบน่าจะเจอเจอหน้าฝนค้าขายอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแต่เราเห็นตัวเลขยอดขายในเดือนสิบหรือเดือนตุลาเนี่ยก็ยังฝืด
ค่ะ
ต้องรอลุ้นว่าคนละครึ่งจะทำให้กระตุก
อืม
การบริโภคขึ้นมาได้ไหมนะครับนี่คือสองกลุ่มที่ผมคิดว่าต้องระวัง ค้าปลีกกับโรงพยาบาลส่วนหุ้นกลุ่มที่สามารถถือต่อได้เนี่ยแน่นอนผมถือแบงก์ต่อ แม้ว่าแบงก์ชาติจะลดลดดอกเบี้ยต่อให้ลดไปถึงศูนย์เลยเนี่ยผมก็เชื่อว่าแบงก์ยังยืนกำไรไตรมาสละ หนึ่งหมื่น ล้านได้เพราะรอบนี้แบงก์เนี่ย โตจากรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมกองทุนธุรกิจประกันต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องถือหุ้นที่ดีไปจนถึงปีหน้าแล้วครับเพราะตอนนี้มันมองกันไปที่ สองพันยี่สิบหกซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราขอมีกลุ่มแบงก์ครับและระวังเรื่องของโรงพยาบาลและค้าปลีก
อืมซึ่งค้าปลีกกับโรงพยาบาลเองก็ก็ราคาก็ย่อลงมากันพอสมควรบางคนบอกว่าเอ๊ะแถวนี้เป็นแนวรับหรือเปล่าแปลว่าไม่น่าเข้าตอนนี้แล้วใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าจะเข้าต้องเข้าใช้คำว่าหัวแถว
ครับ
ของทั้งสองกลุ่มก็คือตัวที่ใหญ่ๆของทั้งสองกลุ่มแต่ผมจะรอดูงบก่อนถ้าเป็นโรงพยาบาลผมจะจ้อง บี ดี เอ็ม เอส เพราะไม่ปฏิเสธว่าราคาลงมาแต่
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ต้องยอมรับนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยไตรมาสสามคือพีคไตรมาสสี่ไม่ได้จะดีกว่าไตรมาสสามละเพราะไตรมาสสี่มันเป็นหน้าของเทศกาลท่องเที่ยวพูดง่ายๆก็คือไตรมาสสามก็คือใครอยากจะ check up อะไรต่างๆเนี่ยเอาให้ครบเป็นหน้าฝนด้วยอะไรต่างๆไตรมาสสี่มันไม่ใช่หน้าของการ
ค่ะ
เข้าเข้าหาหมออะไรต่างๆแล้วเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น บี ดี เอ็ม เอส จ้องไว้ครับแล้วรอดูงบเช่นเดียวกันกับค้าปลีกผมจะมอง ซี พี โอ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าตัวเลขของ ซี พี โอ เนี่ยแข็งแกร่งกว่ายอดขายเดือนสิบที่ผมบอกว่าแย่เนี่ย ซี พี โอ เซเว่น ยืนได้ดีที่สุดแต่ถ้าเป็น Home Pro Global Do Home เนี่ยตัวเลขยังค่อนข้างสาหัสสำหรับยอดขาย นะครับเพราะฉะนั้นเราขอหัวแถว บี ดี เอ็ม เอส กับ ซี พี โอ
ค่ะ แบงค์ค่ะ เหลือเวลาสั้นๆนะคะ มี top pick ตัวไหนคะ
ผมให้สองตัวเลยฮะแบงค์ใหญ่หนึ่งแบงค์กลางหนึ่งแบงค์ใหญ่เนี่ยให้ เค ที บี ครับเราชอบ เค ที บี มากกว่าเพราะว่า เค ที บี เนี่ยผู้บริหารก็ยืนยันแล้ว อาร์ อี อาร์ โอ อี สองหลักแล้วก็ เค ที บี เอส ซี บี K-Bank บี บี แอล เนี่ยปันผลสูงหมดแต่ขอเลือก เค ที บี นะครับส่วนแบงก์กลางเราขอเลือก เค เค พี Tisco เค เค พี ก็ปันผลไม่แย่ครับแต่เรารู้สึกว่า เค เค พี มี upside เมื่อเทียบกับ Tisco
ครับ
เพราะนั้นขอเลือกแบงก์สองตัวเลย เค ที บี กับ เค เค พี ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำกันเอาไว้นะครับเป็นกลุ่มธนาคารนะครับมองตัวของ เค ที บี แล้วก็ เค เค พี ครับส่วนกลุ่มที่ต้องระวังก็คือค้าปลีกกับโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดใครชอบหุ้นแนวรับเนี่ยก็จ้องๆเอาไว้ที่ ซี พี โอ กับ บี ดี เอ็ม เอส ครับ